หลังจากที่พยามารถูกจองจําแต่มันก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์มันได้พ่นมาเล็ดความชั่วร้ายออกมาจากร่างกายและ,มะเมล็ดเหล่านั้นก็ลอยตกไปทั่วโลกและเมื่อมีสิ่งใดมาสผัสเมล็ดน,นั้นจะทําให้เกิดสิ่งที่ชั่วร้ายขึ้นหมาและมีมะเมล็ดหนึ่งตกไปนในจอมปลวกคราวนี้ไม่ใช่แค่ปลวกตัวเดียวมันทําให้ปลวกทั้งลังกลายเป็นปีศาจนามว่ามนุษย์จอมปลวก เมื่อพระามารู้ว่ามีมนุษย์จอมโลลกเกิดขึ้นมาก็รีบสั่งลูกน้องไปทันทีคราวนี้ทารางมันแข็งแกร่งผมเองก็ช่วยเลือมาเต็มทีนะเว้ยได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านพวกเราจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยพวกเราจัดการมันไอ้ผม,มนุ็ย์ูกคนนี้แหละชอบเหลือเกินเอายายฉีดโบกมาฉีดพวกข้าจัดการเลยได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านความแค้นส่วนตัวนี่หว่า อยู่ทีนีนะไอ้พวกชั่วแกเป็นใครมายุ่เรื่องของขคาทำไมขอต้อนรับสู่การต่อสู้เสื่อความยุติธรรมกับกัปตันปาเจนบุรีคููพิทักษ์บ้านเมืองแกงนักล่าตีเลยพวกเราเล่นมาเลยเดี๋ยวให้พวกฉันวิหนีก่อนไม่ต้องยวงงกรีดได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน แล้วเอาหมาัดไปกินเลยอ้ยดูสิว่าแกจะเก่งกับปลอกขาหรือเปล่าอ้ยขันเจ็บอ้ยแม้กับตัดปลายจินบุรีจะเข้มแข็งขนาดไหนก็ตามแต่ทุกหมัดท,ที่เขาโชคออกไปนั้นทําให้ร่างของนุจอมปวดแตกแต่มันกลับไม่ได้บ,บาดเจ็บอะไรเลยตรงเงินข่ามันปล่อยปวงมานลงกัดเขาทําให้กับตัดปลายจินบุรีต้องตัดสินใจใช้ไม้ตายแล้ว จะรวดภัยตรงเฮ้ยอะไรเนี่ยใครอยู่ไม่ได้แล้วสู้ต่อไปนะกับตันตลาจีนบุรี่